ไม่ว่าคุณจะเป็นใครแน่นอนแหละว่าคุณจะต้องเคยเจอปัญหาอย่างแน่นอนและทุกๆครั้งที่คนเราเจอปัญหามันก็จะต้องมีวิธีแก้ใช่ไหมครับและแน่นอนแหละว่าสิ่งหนึ่งที่มันจะเป็นตัวแบ่งแยกในการแก้ปัญหาได้อย่างชัดเจนเลยนั่นก็คือความจนกับความรวยถ้าคนรวยแก้ปัญหามันก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งแต่ถ้าเรามองไปที่คนจนเวลาเขาแก้ปัญหาในรูปแบบเดียวกันมันก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งคุณเคยคิดสงสัยไหมล่ะครับว่าความจนกับความรวยเวลาแก้ปัญหามันต่างกันอย่างไรเดี๋ยววันนี้ผมจะพาคุณไปดูนะครับโดยหยิบยกแล้วก็อ้างอิงจากสิ่งรอบตัวผมไม่ว่าจะเป็นหนังการ์ตูนหรือจะอะไรก็ตามนะครับที่ผมได้ประสบการณ์มาในเรื่องของการแก้ปัญหาทั้งแบบคนจนแล้วก็คนรวยและก่อนที่เราจะไปเข้าเรื่องกันเนี่ยผมก็ขอเสริมอะไรไว้นิดหน่อยแล้วกันนะครับเผื่อมีใครจะมาดราม่าคือสิ่งที่ผมแบ่งแยกคำว่าจนและคำว่ารวยเนี่ยไม่ได้หมายความว่าผมไปเหยียดฐานะใครนะครับคือการแก้ปัญหาของแต่ละคนเนี่ยมันมีรูปแบบเฉพาะอยู่แล้วเพียงแต่ว่าถ้าเกิดว่าแก้ปัญหาแบบคนรวยเขาจะทำกันแบบนี้ส่วนคนจนเนี่ยก็ไม่ได้หมายความว่าคนคนนั้นไม่มีเงินเลยสักบาทจนอย่างงู้นจนอย่างนี้มันไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้นนะครับเพียงแต่ว่ามันเป็นคำเปรียบเทียบนะผมที่เวลานักธุรกิจหรือใครก็ตามนะครับผมเขาพูดกันว่าเออเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณอยากแก้ปัญหาแบบคนรวยนะคุณจะต้องทำแบบนี้ส่วนคนจนคนที่มีเงินน้อยอะไรแบบเนี้ยเขาก็จะแก้ปัญหากันแบบนี้อะไรประมาณนี้นะครับฉะนั้นถ้าเกิดว่าใครจะมาก่อดราม่าในเรื่องของการที่บอกว่าผมเหยียดสถานะความจนความรวยเนี่ยก็ขอให้หุบปากแล้วก็ตั้งใจฟังให้ดีนะครับโดยตัวอย่างแรกที่ผมอยากจะพูดถึงในเรื่องของการแก้ปัญหานะครับนั่นก็คือเรื่องของการเปิดร้านกาแฟไม่ว่าคุณจะเป็นใครนะครับอยู่โลกใบไหนเนี่ยทุกคนมีความฝันที่อยากจะเปิดร้านกาแฟ ยืนชงกาแฟคั่วกาแฟให้ลูกค้าได้ชิมได้ลองอะไรแบบนี้ใช่ไหมทุกคนมีความฝันหมดนะครับผมร้านกาแฟเนี่ยถือว่าเป็นธุรกิจที่เกลื่อนมากๆและแน่นอนนะครับว่าถ้าเกิดว่าคุณเปิดร้านกาแฟเป็นแบบนั่งได้เนี่ยคุณก็มักจะเจอปัญหาอย่างหนึ่งนะครับผมนั่นก็คือลูกค้าที่ชอบนั่งแช่นะครับบางคนซื้อกาแฟคุณแค่แก้วเดียวแต่นั่งอยู่ตรงนั้นนะครับผมนั่งอยู่ตรงนั้นเนี่ยเป็นระยะเวลานานมากอาจจะ สี่ห้า ชั่วโมงหรืออาจจะทั้งวันจนร้านปิดหรือบางครั้งก็ไปเอาลูกค้าเข้ามาติวหนังสือสอนหนังสือหรืออะไรก็ตามกันภายในร้านนะผมซึ่งปัญหาตรงนี้มันเจอกันในทุกๆร้านนะครับนอกเหนือจากร้านกาแฟก็เจอนะครับผมใครที่เปิดร้านอยู่น่าจะรู้นะครับหลังจากที่เราทราบปัญหาที่เกิดขึ้นแล้วทีนี้ผมก็จะพาคุณไปดูนะครับว่าเวลาคนรวยเขาแก้ปัญหาเนี่ยมันต่างจากคนเงินน้อยแบบไหนนะครับโดยผมจะขอพูดในด้านของคนรวยก่อนแล้วกันนะครับเพราะว่าตัวผมเองเนี่ยชีวิตผมในช่วง สองสาม ปีมานี้นะครับผมคลุกคลีอยู่กับนักธุรกิจรวยๆอยู่เยอะมากนะครับผมแล้วก็ได้รับรู้วิธีแก้ปัญหาของเขาอยู่เยอะพอสมควรเลยนะครับหลักๆนักธุรกิจเวลาเขาแก้ปัญหาใช่ไหมครับคนรวยเขาแก้ปัญหากันเนี่ยเขาจะไม่มองว่าลูกค้าเป็นปัญหาของเขานะครับเขาจะมองไปที่แบรนด์ธุรกิจของเขานะครับผมหรือพนักงานของเขานะครับคือเขาจะมองพวกนี้เป็นหลักเลยนะครับตัวลูกค้าเนี่ยจะไม่เป็นปัญหาของเขาเลยนะครับผมโดยนักธุรกิจทุกคนนะครับเขาจะเจาะลึกเข้าไปในธุรกิจของตัวเขาเองนะครับผมในแบรนด์ของเขาเองว่าทำไมเหตุใดมันถึงได้เกิดปัญหา โดยบางครั้งเนี่ยเขาอาจจะเพ่งเล็งไปที่ตัวพนักงานนะครับว่าพนักงานอาจจะบริการไม่ดี พนักงานอาจจะพูดไม่ดี หรืออาจจะไปอารมณ์เสียหรือเปล่า หน้าหงิกหน้าบูดอะไรแบบนี้หรือเปล่า หรือพนักงานไม่มีความสะอาดก็เลยไม่ดึงดูดลูกค้า หรืออาจจะทำให้ตัวลูกค้าเนี่ยไม่พอใจอะไรยังไงนู่นนี่เยอะแยะมากมายนะครับ และนักธุรกิจนะครับผมเขาจะมีกฎข้อหนึ่งนะครับ ถ้าเกิดว่าตัวพนักงานเนี่ยเคยมีปัญหากับลูกค้าแล้วครั้งหนึ่งเขาจะสั่งย้ายหรือไล่ออกทันทีนะครับ เพื่อความสบายใจของลูกค้าเห็นไหมครับ เขาจะไม่แก้ปัญหาด้วยการมองไปที่ตัวลูกค้าเลย แต่เขาจะมองภายในบริษัท ภายในเครือของเขาอย่างเดียวนะครับผม ถ้ายิ่งเป็นเรื่องของร้านกาแฟเขาจะมองไปว่าเอ้ยกาแฟมันไม่อร่อยหรอ ไม่ถูกปากหรือเปล่า แพงไปไหมนู่นนี่แอร์เย็นไหมอะไรแบบนี้ คือเขาจะมองพวกนี้เลยครับผม ถ้าเกิดคุณรู้สึกตั้งข้อสงสัยว่าเอ๊ะมันมีจริงเหรอวะไอ้ธุรกิจแบบนี้มันมีจริงเหรอวะไอ้นักธุรกิจมันคิดอะไรแบบนี้ โดยที่ไม่มองลูกค้าเป็นตัวปัญหาเนี่ยมันมีจริงๆเหรอ ผมบอกเลยนะครับว่ามันมี และร้านกาแฟที่ผมจะหยิบยกมาให้คุณได้ฟังเนี่ยมันก็เป็นร้านกาแฟชื่อดังมากๆนะครับ นั่นก็คือ Starbucks Coffee นะครับผม ถามว่าทำไมต้องเป็น Starbucks นั่นก็เพราะว่านโยบายของเขานะครับ มันโดนใจผมมากๆเว้ย มันคือการแก้ปัญหาแบบคนรวยโคตรๆนะครับ ถามว่ามันแก้ปัญหาแบบไหนใช่ไหมครับ ก่อนที่ไปเข้าเรื่องนั้นขอพูดอะไรนิดนึงนะครับ คือสิ่งที่จะเอามาพูดเนี่ยมันมีพูฟจริงๆนะครับผม แล้วผมก็มีแหล่งอ้างอิงนะครับ จากเว็บที่ชื่อว่า Mango Zero นะครับผม ที่เขาเคยเข้าไปถามเข้าไปหาข้อมูล จนได้รู้ถึงวิธีการแก้ปัญหาของ Starbucks นะครับ โดยเขาถามไปว่าถ้าเกิดว่าร้าน Starbucks เนี่ยมีปัญหาในเรื่องของคนที่ชอบมานั่งแช่ ในเรื่องของคนชอบอ่านหนังสือติวหนังสือรับจ็อบนู่นนี่นั่นอะไรแบบนี้เนี่ย Starbucks จะแก้ปัญหาอย่างไร เพราะลูกค้าที่เขาเข้ามาใช้บริการเนี่ยเขาเข้ามาใช้ไม่ได้ เพราะคนพวกนี้ชอบนั่งแช่ ซึ่ง Starbucks เขาตอบสั้นๆง่ายๆเลยครับ วิธีแก้ปัญหาคนนั่งเต็มร้านของเรา นั่นก็คือการเปิดสาขาใหม่ หรือขยายพื้นที่สาขาเดิมเพิ่ม คือแบบว้าว มันเป็นอะไรที่แบบสุดยอดอ่ะ เนี่ยคือการแก้ปัญหาแบบคนรวยครับ คือเขาไม่มองว่าตัวลูกค้าเนี่ยเป็นปัญหาหลักเลย ทีนี้เราจะเจาะลึกลงไปอีกนิดนึงนะครับ ว่าทำไมนักธุรกิจหลายๆคนถึงได้กล้าลงทุนนะครับผมกล้าลงทุนอย่างบ้าบิ่นแบบที่ Starbucks เขาทำกันนะครับ เหตุผลหลักๆมันมาจากราคาสินค้าภายในร้านนะผม คือถ้าเกิดว่าใครเคยไปกินกาแฟใน Starbucks นะ ก็จะรู้กันอยู่แล้วนะครับว่ากาแฟ Starbucks เนี่ยมีราคาที่ค่อนข้างสูงนะครับผมมีราคาที่ค่อนข้างสูง แก้วหนึ่งก็ร้อยหนึ่งหรืออาจจะแปดสิบห้าบาท ซึ่งสูงมากๆ ต่างจากหลายๆร้านนะครับผม ฉะนั้นพวกค่าที่นั่งค่าแอร์ค่าอะไรต่างๆเนี่ยมันถูกนับรวมอยู่ในค่ากาแฟหมดแล้วนะครับผม เขาก็เลยไม่จำเป็นที่จะต้องรู้สึกซีเรียสกับมันสักเท่าไหร่นะครับถ้าจะต้องขยายหรือลงทุนอะไรเพิ่มเพราะทุนแล้วก็กำไรหรืออะไรต่างๆนะครับผมที่อยู่ภายในร้านเนี่ยมันถูกมัดรวมไว้หมดแล้วนะครับผมฉะนั้นพอเขาไปขยายหรือทำอะไรเพิ่มที่เกี่ยวกับร้านเนี่ยมันก็เลยกลายเป็นดูจะได้กำไรมากกว่าเสียกำไรนะครับผมโอเคผมจะขอจบในด้านของคนรวยไว้ก่อนละกันนะครับเพราะถ้าเกิดว่าพูดยาวไปกว่านี้มันจะกลายเป็นว่าคลิปเนี้ยมันจะเป็นเรื่องของคนรวยอย่างเดียวเลยนะครับผมเราจะมาดูในด้านของคนเงินน้อยหรือคนจนกันบ้างนะครับว่าเวลาเขาเปิดร้านหรือทำธุรกิจเนี่ยเขามีมุมมองหรือวิธีแก้ปัญหาอย่างไรถ้าเกิดว่าลูกค้าชอบนั่งแช่นะครับโดยประสบการณ์ส่วนตัวของผมนะครับเคยเปิดร้านมาแล้วนะครับผมเคยเปิดร้านอย่างก๋วยเตี๋ยวร้านอาหารอะไรแบบนี้มาแล้วก็เลยรู้นะครับว่าปัญหาเนี่ยมันเป็นยังไงเวลาที่ลูกค้ามานั่งแช่นะครับซึ่งตัวผมเองนะครับแล้วก็ทางครอบครัวตอนนั้นที่เปิดกันเนี่ยก็จะใช้วิธีการตั้งกฎภายในร้านขึ้นมาเพื่อควบคุมลูกค้านะครับโดยมีการตั้งกฎขึ้นมาว่าคุณสามารถนั่งในร้านเนี่ยได้หนึ่งชั่วโมงหรือสองชั่วโมงแต่ว่าคุณจำเป็นที่จะต้องซื้อสินค้าภายในร้านอย่างเช่นตอนที่ผมเปิดร้านอาหารใช่ไหมผมก็กำกับไว้ชัดเจนเลยนะครับถ้าเกิดว่าคุณอยากนั่งร้านอาหารเราคุณก็ต้องสั่งอาหารใช่ไหมครับผมร้านกาแฟหลายๆร้านเขาก็จะใช้ระบบนี้กันนะครับและถ้าถามว่าทำไมเขาถึงไม่เปิดร้านเพิ่มล่ะทำไมไม่ขยายพื้นที่ร้านเพิ่มแบบสตาร์บัคล่ะแบบคนรวยก็ทำกันมันมีเหตุผลอยู่นะครับที่ทำให้คนเงินน้อยเนี่ยเขาไม่ไปลงทุนหรือทำอะไรแบบนั้นกันนั่นก็เพราะว่าในบางวันเนี่ยเวลาเขาขายของขายอาหารขายกาแฟเนี่ยทุนส่วนใหญ่นะครับผมที่ขายไปนะครับมันกลายเป็นว่ากำไรพวกนั้นเนี่ยมันเท่าทุนนะครับคำว่าเท่าทุนเนี่ยมันเท่าไหร่อย่างเช่นวันนี้ลงไปสามร้อยใช่ไหมครับลงทุนไปสามร้อยแล้วปรากฏว่าเขาได้กลับมาแค่ประมาณสามร้อยห้าสิบเท่ากับว่าเขาได้ทุนมาแค่ห้าสิบบาทเองนะถ้าเกิดว่าเขาจะไปลงทุนมากกว่าเดิมนะครับผมไปลงทุนมากกว่าเดิมเนี่ยเขาก็ทำไม่ได้แล้วนะครับฉะนั้นเวลาคนมีเงินน้อยเขาแก้ปัญหาเนี่ยก็เลยจะต่างจากคนมีเงินนะครับผมเพราะพวกคนมีเงินคนรวยเนี่ยเขาจะมีทุนหนาอยู่แล้วนะครับเวลาเขาจะทำอะไรเพิ่มหรือพัฒนาอะไรต่อเนี่ยมันมีทุนที่สามารถพัฒนาไปข้างหน้าได้ต่ออยู่แล้วนะครับผมต่างจากคนมีเงินที่เวลาจะทำอะไรเนี่ยก็จะต้องคิดถึงทุนคิดถึงกำไรให้ดีนะครับผมบางคนอาจจะบอกว่าก็อย่าไปสนกำไรมากสิได้แค่ไหนก็เอาแค่นั้นบางครั้งนะครับบางคนเนี่ยเขาก็อยากจะพัฒนาอยากจะทำอะไรให้มันแบบเต็มที่ไม่อยากมาเก้ๆกังๆอะไรแบบนี้นะผมก็เลยทำให้เวลาเขาจะพัฒนาอะไรเนี่ยมันก็ต้องช้าแล้วเขาก็จะต้องคิดเป็นอย่างมากนะครับผมเชื่อว่าทุกคนที่เปิดธุรกิจนะผมไม่ว่าจะจนหรือรวยไม่ว่าจะมีเงินน้อยหรือจะอะไรก็ตามเนี่ยถ้าเขามีทุนมากพอแบบสตาร์บัคนะครับเขาก็อยากทำแบบสตาร์บัคทำนั่นแหละครับนั่นก็คือการขยายพื้นที่เพิ่มตอบสนองลูกค้าให้มากที่สุดแต่ก็เพราะด้วยความที่มีทุนน้อย มีกำไรน้อยนะผมจะไปทำแบบเขามันก็เสี่ยงจะชิบหายเสี่ยงเจ๊งนะครับแถมบางครั้งเนี่ยช่วงที่เราลงทุนไปนะผมอาจจะเป็นช่วงที่ได้กำไรสูงก็จริงแต่กลายเป็นว่าช่วงที่ได้กำไรสูงเนี่ยเราเอาทุนมาลงกับร้านแล้วแต่ผลต่อมาคือร้านเจ๊งครับลูกค้าไม่เข้าเกิดเศรษฐกิจโควิดนู่นนี่นั่นหลายอย่างกลายเป็นว่าทุนที่เอามาลงก็ล่มจมไปเหมือนกันนะครับหลายๆร้านก็เลยเลือกที่ต้องตั้งกฎขึ้นมานะครับผมหรือบางทีเนี่ยมันก็ไม่ได้เกี่ยวกับทุนนะครับผมมันก็ไม่ได้เกี่ยวกับทุนหรอกในเรื่องของการตั้งกฎขึ้นมาเพื่อควบคุมลูกค้าอะไรแบบนี้บางครั้งมันก็ไม่ได้เกี่ยวกับทุนหรือความรวยความจนหรือเงินน้อยอะไรทางนั้นนะผมแต่อาจจะเป็นเพราะว่าทางร้านเนี่ยเขาต้องการจะ take care ลูกค้าทุกคนนะครับต้องการที่จะให้ลูกค้าทุกคนได้ใช้บริการมากกว่าใช้บริการลูกค้าคนเดิมๆนะผมประมาณว่าถ้าเกิดว่าลูกค้าคนนี้ใช้บริการเราก็อยากจะบริการลูกค้าคนอื่นต่อเหมือนกันอยากให้คนอื่นได้เข้ามาใช้บริการของเราไม่ใช่แค่คุณคนเดียวที่อยากจะใช้บริการเราอะไรแบบนี้นะผมไม่รู้ผมอธิบายถูกหรือเปล่านะมันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมก็เอาเป็นว่าคลิปนี้ผมจะขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับผมแล้วเดี๋ยวคลิปต่อไปเนี่ยผมจะเอาข้อมูลในเรื่องของการแก้ปัญหาเวลาที่เกิดขึ้นในเรื่องของคดีนะผมว่าเวลาคนจนเนี่ยเขาแก้ปัญหาในด้านของคดีเรื่องของกฎหมายอะไรแบบนี้มันต่างจากคนรวยยังไงคนรวยแก้ปัญหาแบบไหนนู่นนี่นะครับซึ่งอาจจะมีการอ้างอิงจากตัวหนังนะผมแล้วก็ประสบการณ์ส่วนตัวนิดหน่อยนะครับผมสำหรับวันนี้ลาไปเพียงเท่านี้นะครับผมอย่าลืมคอมเมนต์ไว้ด้วยแล้วกันนะครับถ้าเกิดว่าผมพูดอะไรผิดหรืออะไรที่มันไม่ดีนะครับผมหรือพาดพิงใครหรือทำให้คุณไม่สบายใจก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยแล้วกันนะครับผมสามารถติชมกันได้นะครับคอมเมนต์กันไว้ได้เลยบ๊ายบายครับงื้อๆ